ผู้ป่วยโรคไตสามารถกินปลาย่างได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับมีผู้ป่วยโรคไตทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าพอไตเสื่อมแล้วนะครับอยากจะกินปลาย่างแล้วปลาย่างเนี่ยสามารถรับประทานได้หรือไม่นะครับปลาย่างถ้าเกิดเราซื้อปลามาย่างเองแบบนี้นะครับก็สามารถรับประทานได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลาที่เขาย่างตามร้านนะครับเขาจะพอกเกลือหนาๆนะครับอยู่ที่ตรงหนังปลานะครับเวลาเขาปิ้งเข้าไปนะครับเกลือตรงนี้มันก็จะละลายและซึมเข้าไปในเนื้อปลานะครับพอเรากินเข้าไปนะครับก็จะได้รับปริมาณโซเดียมเข้าไปด้วยแบบนี้นะครับก็จะไม่แนะนำถ้าเกิดเป็นปลาที่พอกเกลือนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลาย่างที่ไม่ได้พอกเกลือนะครับตรงหนังด้านนอกแบบนี้นะครับผู้ป่วยโรคไตก็สามารถรับประทานได้ทุกระยะเลยนะครับฉะนั้นนะครับผู้ป่วยโรคไตสามารถรับประทานปลาย่างได้นะครับแต่แบบว่าไม่ต้องพอกเกลือนะครับผู้ป่วยโรคไตท่านใดอยากจะสอบถามเรื่องหนังสือกินดีไตดีอายุยืนช่วยชะลอไตเสื่อมนะครับสามารถทักแชทสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดหัวใจ